ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สเปอร์พบแมนยู 5 ประเด็นผีหวิดโกงตายร่วง 8 ทีมคาราบาวครับ เป็นอันว่าฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมได้ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเรียบร้อยแล้ว เมื่อสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้แบบมีเสียว 4-3 ในการฟาดแข้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคมทั้งที่ไก่เดือยทองนำหน้าผีแดงไปก่อนไกลลิบถึง 3 ประตู แต่เกมบังเกิดความหฤหันอย่างเหลือเชื่อ นับตั้งแต่กลางครึ่งหลังก็เนื่องมาจากความผิดพลาดของนายทวารทั้งสองฝ่าย โดยเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมมี 5 ประเด็นที่น่าพูดถึงดังนี้ 1. ไก่กระตากได้บิสุมาพ้นโทษแบนแอนปอสเตโคกลูผู้จัดการทีมสเปอร์จัดทีมชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ลงสนาม โดยเป็นการปรับทัพ 2 ตำแหน่งจากเกมลีกนัดออกไปยำใหญ่เซาท์แฮมป์ตัน 5-0 นอกจากจะได้อีบิสุมากองกลางตัวหลักพ้นโทษแบน 1 เกมกลับสู่ทีม เสียบแทนลูคัสเบิร์กวอลที่ตกไปนั่งข้างสนามแล้ว เปโดปอโรได้ลงเล่นแทนเดสตินีอูโดกีที่หลุดไปจากทีม โดยนายใหญ่ออสซี่ยืนยันว่ากองหลังอิตาเลียนไม่ได้บาดเจ็บ แม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมบู๊กับเดอะเซนต์ขณะที่สื่อระบุว่าเขาเจ็บต้นขา อย่างไรก็ดีนอกจากอูโดกี้แล้วไก่เดือยทองไร้นักเตะที่บาดเจ็บอีกหลายราย ทั้งกิเยโมวิคาริโอ ริชาร์ดิซอน เบนเดวิส คริสเตียนโรเมโล มิกกี้ฟันเดอร์เฟน และโรดิโกเบนตันกู ติดโทษแบน 2. อโมริม rotation ช่ำรูเบน อโมริมกุนซือทีมแมนยูไนเต็ด rotation นักเตะเป็นพลวันอีกตามเคย ด้วยการส่งอัลไตบายินดีเฝ้าเสา ขณะที่อาเลโรกานาโชที่ได้กลับสู่ทีมมีชื่อนั่งข้างสนามร่วมกับอามัดฮีโร่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ พร้อมกันนี้นายใหญ่โปรตุเกสเลือกใช้งานอันโตนี่ วิกเตอร์ลินเดเลิฟ และคริสเตียนเอริกเซนอดีตกองกลางสเปอร์ลงเล่นเป็น 11 คนแรกอย่างน่าเซอร์ไพรส์เช่นกันรวมทั้งสิ้นผีแดงสลับนักเตะ 5 รายจากเกมลีกแมตช์บุกไปล้มแมนซิตี้ 2-1 โดยมัทธาเดลิกหลุดไปจากทีมเช่นเดียวกับมาคัตแรชฟอร์ด แต่เป็นเหตุผลของอาการบาดเจ็บหรือไม่ก็ป่วย 3. สกอร์ที่แฟนผีไม่อยากคุ้นเคย หลังจากเกมผ่านไป 15 นาทีแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเสียประตูก่อนจากจังหวะส่องหน้าเขตโทษของเปโดปอโรที่บายินดีปัดทิ้งออกมา แต่โดมินิกโซลันกี้อาศัยความเร็วปราดเข้าเก็บตกตุงตาข่ายด้วยสกอร์ดังกล่าวจึงนับเป็นอีกเกมที่ผีแดงเสียประตูให้คู่แข่งก่อน และมันเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วในยุคของอโมริม ที่ทีมต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังฝ่ายตรงข้าม ไล่ตั้งแต่นัดแพ้อาร์เซนอล 2-0 แพ้ฟอเรสต์ 3-2 ชนะวิกตอเรียเพลเซน 2-1 และชนะแมนซิตี้ 2-1 จึงเท่ากับว่ากุนซือเลือดฝอยทองยังแก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ไม่ได้ เนื่องจากผีแดงออกสตาร์ทเกมได้อย่างต้วมเตี้ยมไม่เลิก และส่งผลให้เป็นฝ่ายเสียประตูก่อนอีกตามเคย ฉะนั้นแล้วจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนบอลผีแดงไม่ปลื้มแน่นอนที่ต้องเห็นทีมรักตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะมันเท่ากับว่าอโมริมจำเป็นต้องแก้ไขสถานการณ์และแก้เกมเพื่อพาทีมเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอและหากทำได้สำเร็จพวกเขาก็จะเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นหากเป็นระบบฟุตบอลลีกในทางกลับกันหากแมนเต็ดชิงขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อนมันย่อมเพิ่มโอกาสได้รับชัยชนะมากกว่าแม้ใน2เกมหลังพวกเขาจะพลิกสถานการณ์แซงเข้าป้ายได้ก็ตามแต่ก็เป็นไปได้แบบเฉียดฉิวในช่วงท้ายเกมทั้ง2นัดนอกจากนี้สิ่งที่แมนเต็ดต้องปรับปรุงให้ได้ก็คือความเด็ดขาดในการสอยตะข่ายเพราะแม้เกมในครึ่งแรกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมพวกเขาจะได้ส่องยิงมากกว่าสเปอร์ 7-6 ครั้งแต่ลูกทีมของอโมริมส่งบอลเข้ากรอบไม่ได้เลยแม้แต่หนเดียวขณะที่เจ้าบ้านส่งบอลเข้ากรอบ3ครั้งและนำไปก่อน 1-0 จากเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เหนือกว่าอาคันตุกะเล็กน้อย 51.1% ต่อ 48.9% 4. ฟอสเตอร์ช่วยปลุกผีแม้จะนำหน้าห่างไกลถึง 3-0 แต่ในเมื่อสเปอร์มีนายทวารที่วางใจอะไรไม่ได้มากนักอย่างเฟเซอร์ฟอสเตอร์เฝ้าเสาเช่นกับบายินดีอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้และจากการก่อความผิดพลาดที่เลวร้ายติดติดกัน2หนซ้อนของนายทวารจอมเฟอร์ฟะก็ทำให้ผีแดงที่น่าจะลงหลุมไปแล้วไล่จี้มาได้ 3-2 ก่อนที่บายินดีจะเสียประตูเพิ่มจากลูกเตะมุมของซนเฮงมินแม้จังหวะนี้อาจจะมีการเป่าฟาวเบิกวายตัวสำรองของเจ้าบ้านว่ารบกวนนายทวารได้หากมีการใช้ VAR ในเกมนี้เนื่องจากตามกฎฟุตบอลนายทวารจะได้รับความคุ้มครองบริเวณกรอบ6หลามากเป็นพิเศษจะอย่างไรก็ดีสุดท้ายแล้วผีแดงตกรอบตามระเบียบโดยมีจอห์นนี่อีแวนส์ตัวสำรองโขกลูกเตะมุมให้ทีมเยือนพ่ายไปอย่างเฉียดฉิว 4-3 ซึ่งกลายเป็นอีกเกมที่ทีมของอาโมริมเล่นกันได้ดีเป็นพิเศษเฉพาะช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเท่านั้นซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและมันน่าจะดีกว่านี้หากพวกเขาจะเล่นกันได้อย่างน่าลุ้นตั้งแต่เริ่มเคลียร์บอลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องที่พอจะชื่นใจได้บ้างสำหรับกองเชียร์แมนเต็ดก็คือแม้ว่าทีมโปรดของพวกเขาจะร่วงตกรอบแต่สถิติหลังจบ 90 นาทีระบุว่าพวกเขามีโอกาสส่องยิงมากถึง 20 ครั้งขณะที่เจ้าบ้านมีโอกาสแค่ 9 ครั้งแต่ไก่เดือยทองส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 6-5 ครั้งและเป็นทีมเยือนที่ครองบอลได้ดีกว่า 53.7% ต่อ 46.3% ถึงอย่างนั้นก็เถอะหากอโมริมจะจัดทัพให้สมเหตุสมผลมากกว่านี้บางทีผีแดงอาจบุกมาสร้างความลำบากใจให้ไก่เดือยทองมากกว่าที่เห็นก็เป็นได้ในเมื่อ2เกมหลังเหมือนนายใหญ่คราวดกจะก้าวเดินมาอย่างถูกทางแล้วแต่กลับไม่คิดต่อยอดฟอร์มของนักเตะอย่างน่าเสียดาย 5. บอสเจ๋งคิดอะไรอยู่ว่ากันตามจริงเกมล่าสุดที่แมนเต็ดบุกไปพลิกแซงชนะแมนซิตี้ถึงรัง 2-1 อโมริมน่าจะค้นพบทีม 11 คนแรกที่ดีที่สุดของเขาแล้วเนื่องจากมันเป็นเกมที่พลพรรคเรดเดวิลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะการแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในช่วงครึ่งหลังแต่เอาเข้าให้จริงๆอโมริมยังเน้น rotation นักเตะไม่เลิกมันจึงน่าสงสัยในความคิดของเขาที่ปรับโผทีมที่กำลังเล่นกันได้ดีอยู่แล้วเชียวโดยหันมาส่งนักเตะอย่างลินเดเลิฟที่รื้อสนามไปนานออกสตาร์ทในเกมน็อกเอาท์และ drop อามัดที่กำลังฮอตรวมทั้งแฮร์รี่แม็กควายที่ใช้ฟอร์มได้อย่างน่าอุ่นใจไปนั่งข้างสนามเฉยชิบ และที่สำคัญเกมกับสเปอร์เป็นศึกฟุตบอลถ้วยรอบ 8 ทีมด้วย โดยผู้ชนะจะทะลุเข้ารอบตัดเชือก อโมริมจึงสมควรเน้นเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่เลือกจัดทีมเหมือนต้องการลองนักเตะไม่เลิก ในเมื่อปรับทัพนักเตะไม่ซ้ำหน้าแบบนี้จึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะหาทีมที่ดีที่สุดได้เนื่องจากผีแดงขาดความแน่นอนในการสานต่อฟอร์มการเล่น และมันส่งผลทำให้ทีมมีอันต้องสะดุดอย่างที่เห็น ในเมื่อนักเตะที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นอกมั่นใจ และน่าจะเป็นแกนหลักของทีมได้ต้องกลับไปนั่งข้างสนามอีกตามเคย นอกจากนี้อย่าลืมว่าอโมริมคุมทีมมานาน 8 เกมแล้ว เขาจึงน่าจะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าใครสมควรได้ลงเล่นเป็นขาประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยชนะในเกมดาร์บี้แมตช์น่าจะทำให้นักเตะมีความฮึกเหิมอย่างที่สุด เขาจึงควรนำสิ่งนี้มาสานต่อในนัดบู๊กับสเปอร์ เพราะยังไงซะ การพาทีมประสบความสำเร็จในรายการนี้ ก็มีโควต้าฟุตบอลยุโรปเป็นสิ่งตอบแทน แม้แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศซีซั่นนี้ล้วนเป็นพวกเขี้ยวลากดินทั้งนั้น สเปอร์พบแมนยูอาหมัดโคตรดี แย่หลายคน ตัดเกรดแข้งผีเกมพ่ายไก่แบบสู้สุดใจ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบเส้นทางในศึกคาราบาวคัพซีซั่นนี้ที่รอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังออกไปพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์แบบสุดมัน 3-4 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นเกมที่มีทั้งด้านดีและไม่ดี และนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบนอาโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ 11 ผู้เล่นตัวจริง เอาตายบายินดี 5.5 คะแนนปัดบอลออกมาไม่ดีในจังหวะเสียประตูแรก ส่วนลูก 2 กับ 3 นั้นโทษอะไรเจ้าตัวไม่ได้ แต่จังหวะเสียประตูที่ 4 จากลูกเตะมุมถือว่าโชคร้าย เพราะเหมือนโดนลูคัสเบิร์กไวน์ทำเสียจังหวะ เลนี่โยโร่ 7 คะแนน ผลงานส่วนตัวถือว่าไม่เลวอ่านจังหวะเข้าสกัดบอลได้ดี วิกเตอร์ลินเดเลิฟ 6 คะแนน เล่นได้ไม่เต็มที่และสุดท้ายได้อยู่ในสนามแค่จนถึงช่วงท้ายครึ่งแรก ก่อนโดนถอดออกเพราะมีปัญหาบาดเจ็บ ลีซานโดมาร์ติเนส 5 คะแนน ยังคงเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเกมรับหลวมมาก โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูที่ 3 ซึ่งโดนโดมินิกโซลันกี้แตะหลบง่ายๆ ส่วนจังหวะเสียลูก 2 ก็สกัดบอลเป็นการตั้งให้เดยันคูลูเซฟสกี้ยิงเน้นๆ นุแซมาซาอุย 6.5 คะแนน ขยันช่วยทีมทั้งรับและรุก แต่ก็มีจังหวะพลาดให้เห็นเช่นกัน มานูเอล อูการ์เต้ 7.5 คะแนน เป็นคนที่ทำงานหนักมากในแดนกลาง ชนะในการแท็กเกิล7 จาก 9 ครั้ง ถือว่าช่วยทีมได้ดีคริสเตียน เอริกเซน 6 คะแนน มีเปิดบอลขึ้นหน้าสวยๆให้เห็นแต่เรื่องเกมรับแดนกลางถือว่ามีปัญหา ดิโก้ ดาโล 6 คะแนน เกมรุกถือว่าไม่เลวสร้างโอกาสได้ 4 ครั้งซึ่งมากสุดในทีม แต่เกมรับค่อนข้างหลวม อันโตนี่ 5 คะแนน นัดนี้ได้รับโอกาสลงตัวจริงแต่ก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิม ก่อนโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังบรูโน่ แฟร์นันด์ 6 คะแนน ถือเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเจ้าตัวเล่นกับบอลแทบไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยเป็นคนแย่งบอลจากความผิดพลาดของเฟเซอร์ ฟอสเตอร์ ก่อนผ่านให้เซิร์กซีทำประตู 1-3 ลาสมุท ฮอยลุน 5.5 คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมแค่ช่วงแรกๆ ก่อนหายเงียบไป ซึ่งเกือบชั่วโมงที่อยู่ในสนามมีโอกาสยิงหนเดียว ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น จอห์นนี่ อีแวนแทนลินเดเลิฟนาทีที่ 45 6.5 คะแนน น่าจะช่วยป้องกันได้ดีกว่านี้ในจังหวะเสียประตูที่ 3 แต่ก็เป็นคนมงทำประตูให้ทีมไล่ขึ้นมาเป็น 3-4 อามัด ดิอัลโลแทนอันโตนี่นาทีที่ 56 8 คะแนน ทำให้ทีมดูคึกคักทันทีมุ่งมั่นวิ่งแบบใส่สุดตลอด ซึ่งก็รวมถึงจังหวะวิ่งเข้าบล็อกใส่เฟเซอร์ฟอสเตอร์ จนได้ประตูไล่ขึ้นมาเป็น 2-3 และยังเป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้อีแวนโคกทำประตูไล่มาเป็น 3-4 ด้วย โจชัว เซิร์กซีแทนฮอยลุนนาทีที่ 56 7 คะแนน ช่วยให้เกมรุกของทีมดูอันตรายขึ้น เก็บบอลดีและเป็นคนทำประตูตีไข่แตก 1-3 ทำให้ทีมกลับมาสู้อีกครั้ง ค็อบบี้ ไมนูแทนเอริกเซนนาทีที่ 56 7 คะแนน เติมพลังในแดนกลางได้ดีช่วยให้ทีมแย่งบอลกลับมาครองได้เร็ว อเลฮันโด การ์นาโชแทนอูการ์เต้นาทีที่ 72 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ